สวัสดีลูกค้าช่องกิ่งรถมือสองทุกท่านนะคะ วันนี้กิ่งพาลูกค้ามาพบกับตัว Camry นะคะ Toyota Camry 2.0G นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ ลูกค้าจะบอกว่า ภายนอกนะคะยังดูใหม่ดูสวยนะคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ ราคา เราปล่อยอยู่ที่ 769,000 บาทนะคะ ลูกค้า เป็นสีเทาแบบนี้นะคะ สวยๆเลย รถคันนี้จะบอกว่าเลขไมล์น้อยมากเลยนะคะ เลขไมล์ยังไม่ถึงแสนนะคะสำหรับ Toyota Camry 2.2G 2.0G คันนี้นะคะ มาเดี๋ยวกิ่งพามาชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้กระจังด้านหน้าเขาจะเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ สวยๆได้แบบนี้เลย ไฟจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างให้แบบนี้นะคะ ตัวไฟตัดหมอกก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ ตัดด้วยโครเมียมให้สวยๆแบบนี้เลย นะคะ โครเมียมเส้นยาวสวยนะคะ จะหลดสองฝั่งเลย ป้ายทะเบียนคันนี้นะคะ อยู่ที่ 7กไก่ขอไข่ 7748 กรุงเทพมหานครจะบอกว่าป้ายทะเบียนสวยราคาสวยแล้วก็ได้รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้กิ่งจะพา ลูกค้ามาชมแบบ มาเร็วไปเร็วนะคะ วันนี้ ตัวแม็กจะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะน็อต5จุดแบบนี้เลยใหม่ๆสวยๆน็อตไม่มีแตกไม่มี รอย ขอโทษค่ะ ตัวนี้น็อตไม่มีรอยแตกไม่มีรอยถลอกนะคะ ก็คืออาจจะมีถลอกนิดหน่อยตามการใช้งานนะคะ ตัวยางนะคะยางจะเป็น ขอบ 16 นะคะ แต่ลูกค้าได้ยางปี 2021 เลย ใหม่ๆนะคะ ถ้า ลูกค้าได้ไปก็ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ รอยแม็กไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ เดิมๆแบบนี้จากโรงงานเลย มาต่อกันที่ตัวกระจกด้านข้างกันบ้างค่ะ ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ด้านข้างแบบนี้นะคะลวดลายการออกแบบรถนะคะ มีโครเมียมตัดให้แบบนี้เลยสวยๆนะคะ เป็นโครเมียมให้ด้านข้างรอบคันแบบนี้เลย ติดฟิล์มให้แล้วนะคะ รอบคันแล้วนะคะสำหรับ Toyota Camry 2.0G คันนี้ นะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังก็ตกแต่งด้วยโครเมียมให้แบบนี้นะคะ โลโก้ของ Camry นะคะ ยังอยู่ครบทุกตัวอักษรนะคะ ตรงไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวให้เป็นไฟ LED นะคะ นี่นะคะ ได้สวยๆแบบนี้เลย มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ด้านหลัง 4 จุดนะคะ รูปทรงก็ตัดด้วยโครเมียมให้แบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างค่ะลูกค้า จะบอกว่าเปิดประตูเข้ามาคือรู้สึกว้าวมากเลยนะคะ ภายในตัวรถนะคะ คอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ การดีไซน์รูปทรงต่างๆนะคะ ดูหรูนะคะ เป็นรถ สำหรับ ตัวนี้เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะคะ ราคาดีนะคะ ถ้าเป็นมือหนึ่งก็ราคาอยู่ประมาณล้านกว่าๆเลยสำหรับคันนี้ แต่ถ้าลูกค้าสนใจรถคันนี้ลูกค้าใช้เงินแค่ 769,000 บาทเท่านั้นเอง มาดูตรงที่พวงมาลัยกันบ้างค่ะ พวงมาลัยตรงนี้เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นหนังสีดำตัดด้วยลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวกิ่งโฟกัสให้ดู นี่นะคะ ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ โลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียม สวยๆนะคะ คันนี้เป็นแอร์แบ็ก7ลูกนะคะ มีปุ่ม Engine Start ให้นะคะ มาดูตรงตัวเบาะกันบ้าง เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลนะคะ สีเหมือนเป็นสีน้ำตาลอิฐนะคะ รูปทรงการดีไซน์ก็ ดูหรูนะคะ สำหรับตัวเบาะ เขาจะมีเป็นตัวปรับไฟฟ้าให้นะคะ คู่หน้าคนขับนะคะ ตรงด้านหน้านะคะ เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า มีปรับเอนให้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้ค่ะ การใช้งานยังคงปกตินะคะ มาต่อกันเลยดีกว่า ตัวแอร์นะคะ การดีไซน์แอร์เขาจะมีด้านหน้าให้2ช่องแบบนี้นะคะ ตัวเครื่องเล่นวิทยุเป็นเครื่องเล่นวิทยุ MP3 นะคะ สามารถใส่แผ่น CD ได้ นะคะ นี่ระบบแอร์เป็นระบบออโต้นะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้ค่ะลูกค้า สังเกตได้ว่าตรงด้านข้างนะคะ เขาจะตกแต่งลวดทรงดีไซน์เป็น สไตล์แบบลายไม้นะคะลูกค้า นี่ถ่ายให้เห็นชัดๆเลย ตรงนี้ก็ สามารถใส่ของเก็บของได้นะคะ มีตัวเสียบ USB ให้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ จุดสูบบุหรี่นะคะ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นช่อง ใส่แก้วน้ำนะคะ ก็คือสามารถ วางแก้วน้ำได้ถึง2แก้วเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าออปชั่นเต็มคุ้มนะคะ Toyota Camry คันนี้นะคะ 2.4G ราคาเพียง 769,000 บาทนะคะ คันนี้ไม่น้อยไม่สวยนะคะ ไม่ยังไม่ถึงแสน นี่ค่ะรูปทรงการดีไซน์ นะคะ คอนโซลเป็นสีดำตัดด้วยลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียม ถ้าตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บเอกสารนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวพาดูตรงด้านหลังกันบ้างดีกว่า ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ จะรู้สึกว่าภายใน ด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารจะรู้สึกกว้างนะคะ ลูกค้าก็นั่งได้สบายๆ ไม่ต้องรู้สึกอึดอัดแต่อย่างใดเลยนะคะ จะมีช่องไฟให้ด้านบนแบบนี้ นะคะ ตัวด้านบนนะคะ ลูกค้าตรงกระจกนะคะ ด้านหน้ายังไม่มีการแกะพลาสติกออกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟให้ เห็นไหม แบบนี้เลยนะคะ เปิดปิดไฟ สว่างปกตินะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่แว่นตานะคะ มาดูตรงที่โครงสร้างรถกันบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้ตัวโครงสร้างนะคะน็อตเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยเปลี่ยน ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขยับนะคะ ประตูก็เดิมๆนะคะ รถของเราไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่มีไฟไหม้ สามารถตรวจสอบได้นะคะ ป้ายสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับนะคะ สังเกตได้หัวน็อตยังดูใหม่อยู่เลย รถสไตล์ผู้บริหารนะคะที่จะบอกว่าราคาสวยเลขไมล์สวยนะคะ ได้รถคุณภาพดีๆแบบนี้ไปเลยจากทางเพชรยนต์เรานะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ โทรเข้ามาติดต่อกิ่งได้นะคะ ที่เบอร์ 0820726152 นะคะ กิ่งยินดีให้คำปรึกษานะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ หรือจะเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ ก็เข้ามาได้ที่ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ อยู่เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ติดกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์เลยนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ ลูกค้า มาดูตรงห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง เขาจะมีเป็นตัว ม่านกันแดดให้แบบนี้นะคะ มีแบบนี้ให้ทั้งสองฝั่งเลย นะคะ ก็ ลูกค้าก็สามารถพับเก็บได้แบบนี้เลย เขาจะมีช่องแอร์ด้านหลังให้เหมือนกันนะคะ เป็น2ช่อง ความเย็นก็จะได้ทั่วถึงมาถึงด้านหลังของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้ไม่รู้สึกร้อนนะคะ รถคันนี้กิ่งจะพามาดู ตรงโครงสร้างบ้างดีกว่าตัวโครงสร้างนะคะ ตัวโครงสร้างก็ ใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดอาร์คไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะคะ เห็นไหมคะ ตัวเม็ดอาร์คยังดู เรียงกันกลมสวยนะคะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวกิ่งจะโฟกัสให้นะคะ นี่ สวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ออกรถจากทางเพชรยนต์เราคือลูกค้า สบายใจได้เลยว่ารถของเราไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีย้อมแมวขายอย่างแน่นอน รถไม่มีการตัดต่อเครื่องนะคะ มาดูตรงที่ด้านหลังกันบ้าง ตรงด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างนะคะ ลูกค้า นี่พรมใหม่ๆแบบนี้เลย ตัวพรมนะคะ สังเกตได้เลยว่าไม่มีรอยขาดนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะคะ จะบอกได้ว่า รถ Toyota Camry 2.0G คันนี้นะคะ ใหม่สวย ราคาเพียง 700,000 กว่าบาทเองเท่านั้นนะคะ นี่ได้แบบนี้เลย ปึ๊บ นี่ลูกค้าเห็นไหมคะตัวแม่แรงเขายังอยู่ครบเลยนะคะแล้วก็จะมีตัวล้ออะไหล่ให้ด้วย นะคะได้ครบแบบนี้เลยทุกอย่างยังคงเดิมจากโรงงานนะคะดูจากตัวน็อตต่างๆนะคะ นี่ เม็ดอาร์คยังชัดเจนนะคะรูปทรงต่างๆนะคะ ปึ๊บ สวยไหมคะลูกค้าสำหรับ Toyota Camry คันนี้ นะคะ เดี๋ยวกิ่งจะพาไปดูตรงที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะเดี๋ยวกิ่งจะพาลูกค้ามาชมตรงห้องเครื่อง ปึ๊บ เปิดขึ้นมานะคะเขาจะมีตัวโช้คด้านข้างให้สองฝั่งแบบนี้นะคะ ก็จะง่ายสะดวกต่อการใช้งานนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวห้องเครื่องของ Toyota Camry คันนี้นะคะห้องเครื่องยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ นี่เป็นเครื่อง Toyota VVTi นะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะคะลูกค้า สังเกตได้ว่าตัวน็อตนะคะหัวน็อตรอยมาร์กต่างๆนะคะยังอยู่ครบยังดูใหม่นะคะไม่มีรอยแกะนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะจะเห็นได้ว่าไม่มีการเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะคะไม่มีการไหลของเหลวต่างๆนะคะ ป้ายต่างๆยังอยู่ครบนะคะตัวโครงสร้างต่างๆยังดูใหม่ เดิมๆจากทางศูนย์โรงงานกันเลย นะคะ น็อตทุกจุดไม่มีรอยขยับนะคะ โครงสร้างทุกอย่างยังดูสวยนะคะฝากระโปรงจะเป็นเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะคะมี ป้ายทุกอย่างยังชัดเจนทุกตัวอักษรนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวกิ่งจะแปะลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้นะคะที่ใต้คลิปนะคะ หากสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามหรือ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เบอร์ 0820726152 นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ หรือถ้าอยากเข้ามาดูรถ ตัวรถนะคะ บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เขตมีนบุรี กรุงเทพ ติดกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์เดินทางง่ายเดินทางสะดวกนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าสนใจก็ หายห่วงเรื่องการจัดส่งนะคะ ของเรามีรถสไลด์จัดส่งลูกค้าให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าได้ชมตัวรถ สำหรับ Toyota Camry 2.0G คันนี้แล้วนะคะ รถคันนี้เป็นปี 2018 นะคะ ลูกค้า ราคา 769,000 บาทนะคะ จะบอกว่าเลขไมล์ยังไม่ถึงแสนนะคะสำหรับรถ Toyota สไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะคะ ได้สวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลย หากลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้สำหรับวันนี้เดี๋ยวกิ่งต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ว่าคลิปหน้ากิ่งจะพาลูกค้าไปชมรถคันไหนรุ่นไหนนะคะ สำหรับวันนี้กิ่งต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ